ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้จักรยานในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรจึงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะก็ต้องกล่าวสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเฮียยักษ์อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้อยู่ค่ายเกม PG นะฮะ สมบัตินะฮะพกทุนมาที่ 1,000 บาทนะทุกคน โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปด้วยนะ ขอบคุณมากๆเด้อ มาพร้อมหรือยังลุยเลยฮะ มา ยังไงฮะ โอ้โห ไอ้ทรงแบบนี้ ไม่ค่อยจะดีว่าเฮ้ย เอาหน่อยพี่ โอ้โห เอจ๋า ยังไงฮะ มาหน่อย เอมาสวยงามฮะ โอ้โห มันไม่ยอมไหลนะทุกคนนะ โอ้โห มันไม่ไหลอยู่แล้วนะเกมนี้นะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆ มันไม่ไหล มันได้คือได้เลยนะทุกคนนะ มันไม่มีไหลต่อนะทุกคน มา ยังไงฮะ โอ้โห แต่ก็เกินไปพี่ เกิน โอ้โห วายมา โอ้โห จ่ายแค่นี้จริงดิ โอ้โห กระดิ่งมา โอ้ย scatter เข้าเฉยทุกคน อุ้ย เข้าหรือเปล่าวะ โอ้โหเข้านะทุกคนนะ3ตัวเข้า scatter ว่ะ โอ้โห สมบัตินะทุกคนนะ มา ยังไง โอ้โห A คือ Y หรือเปล่านะทุกคน น่าจะเป็น A คือ Y นะทุกคนนะ A เท่าเทียบกับ นี่ไง อ๋อ ใช่นะทุกคน A คือ Y นะทุกคนนะ มาขอ A เยอะๆหน่อยแล้วกัน โอ้โห ช่องแรกไม่มาให้ด้วย ยังไง โอ้โห ได้อยู่นะ ได้ free spin เข้ามาก็อุ่นใจหน่อยด้วยทุกคน เอ ยังไง โอ้โห เอ มาสวยงามฮะ โอ้โห ถูกช่องด้วย มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ฟรี เฮ้ย ได้ free spin อีกหนึ่งอันนะทุกคนนะ มา ยังไง โอ้โห เอ มาได้ถูกเวลาจริงๆ A คือ Y นะทุกคน โอ้โห ดอกนี้ฮะ รางวัลก้อนโตไปแล้วจ้า มาดิ มาดิ โอ้โห ได้รางวัลก้อนโตไปแล้ว mega win ไปแล้วฮะทุกคน โอ้โห จะได้เท่าไหร่ทุกคน โอ้โห คูณ 1,000 บาทตอนนี้ โอ้โห super mega win นะทุกคนนะ ก็ถือว่าแตกดีอยู่นะ 4 หมุนสุดท้ายฮะ ขอให้ปังๆโดนๆหน่อยแล้วกัน เอมา โอ้โห ช่องนี้ถูกต้องเลยทุกคน ดอกนี้ฮะ ได้เท่าไหร่ทุกคน โอ้โห มันจัดฮะ เกมนี้ 708 บาททุกคน โอ้โห แตกดีว่ะเฮ้ยไม่เคยลองเล่นเลยทุกคน เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะเฮ้ย โอ้โหเอมาถูกต้องด้วย ตัวเชื่อมอีกแล้วจังหวะนี้โอ้โห บันเทิงนี่ฮะบันเทิงนี่ครับมาเต็มหน้ากระดานดิโอ้โห เอาเรื่องว่ะ mega win แล้วเอาโหสมบัติ PG ทุกคนโอ้โหเพิ่งเคยเล่นนะฮะ มา 1,566 บาทโอ้โหเหลืออีกสองหมุนนะเหลืออีก2 spin นะทุกคนนะ มา โอ้โหดอกนี้ฮะเป็นเรื่องทันทีฮะได้เท่าไหร่วะ โอ้โหทุกคน โอ้ยเอาเรื่องว่ะ mega win ไปแล้วฮะ อุ้ยเกมนี้จ่ายดีที่หายทุกคนจ่ายดีจริง จ่ายเท่าไหร่ฮะ เอาหน่อยพี่เอาหน่อยเฮ้ย โอ้โห2,800 2,805 บาทนะทุกคนนะโอ้โห หมุนสุดท้ายขอปังๆเฮงๆหน่อยขอปังๆหน่อยโอ้โหเอาเรื่องฮะ เอาเรื่องครับจังหวะนี้ได้เท่าไหร่โอ้โหแต่น่าจะน้อยกว่านะทุกคนนะ น่าจะน้อยกว่านะทุกคนนะ โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆทุกคน โอ้โหเกมไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะฮะแต่แตกดีชิบหายเลยนะทุกคน โอ้ super mega win นะฮะ โอ้ยได้เท่าไหร่เนี่ย 2,064 บาทโอ้โหก็ถือว่าได้นะทุกคน อุ้ย เกมนี่มันเป็นเกมอะไรวะเนี่ยเพิ่งเคยเล่นเลยทุกคน โอ้โหรวมยอดฮะ9หมุน free spin ได้เท่าไหร่โอ้โห 6,943 บาทโอ้โห เหี้ยเอ้ยวันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วนะทุกคนนะก็ถือว่าแตกดีจริงๆทุกคนต้องลองเล่นดูแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วนะวันนี้เฮียขอตัวลาก่อนนะครับขอเงินไปใช้เงินหน่อยแล้วกันนะ ไปใช้เงินหน่อยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบาย